สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย แปลว่าเราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะคะ ธาตุน้ำก็คือกรกฎนะคะ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิก อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้หรอก หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทาง เป็น guideline จะดีที่สุด ไพ่สามารถอ่านสลับกันเป็น vice versa ได้ คือถ้าคุณไม่คิดแบบนี้ แปลว่าเขาคิดแบบนี้กับเรานะคะ อ่ะ มาดูกัน ไพ่ขึ้นมานะคะ เออ นะคะ สองถ้วยขึ้นมา <laughs> ใบแรกเลย อืม นะคะ ไพ่ตรงนี้ ถ้าใครอยากคืนดีกับใครช่วงนี้อาจจะได้คืนดีนะ แต่ว่าการคืนดี สองถ้วยเห็นไหมคะ เป็นการหันหน้าเข้าหากันแลกถ้วย แต่ถ้ามีคนนึงพร้อมที่อยากจะเข้ามาแต่อีกคนหันหลังให้มันจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้นะ หมอดูที่ผ่านมาก่อน มันตรงกับท่านใดบ้าง ใช่คุณหรือเปล่านะคะ บางคนอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ อ่า นะคะ ธาตุราศีกุมลัคนากุมนะคะ ตรงนี้ ธนูลัคนาธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ High Priestess นะคะ The Tower เนาะ อืม สองเหรียญ King เหรียญ The Moon ชามินลัคนามีน ห้าดาบ สองดาบ สามถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า Judgment Queen ดาบนะคะ King ถือไม้เท้าธาตุไฟมีสิงหโน แล้วก็สี่ดาบ อันนี้บางครั้งนะคะหมออยากจะพูดอย่างนี้เหมือนกันว่าการที่เงียบนิ่งไปเนี่ยไม่ใช่เขาอย่างเดียวหรอก มันไม่ชัดเจนบางอย่างเราก็อยากที่จะเงียบไป นิ่งไปแล้วก็มูฟไปข้างหน้ามากกว่า นะคะ ตรงนี้มาดูกันที่ผ่านมานะคะ ความรักมันไม่ชัดเจนนะคุณเลยเนาะ เขามีความลับเยอะนะ ไม่ว่าคุณจะคบเขานานแค่ไหนคนนี้เขาก็ไม่ค่อยชัดเจนกับเรา หรือบางคนนะคะ สิบถ้วยพวกนี้คุณกับเขาอาจจะคบกันมานานแล้ว เป็นสถานะแฟนก็ได้ พูดเรื่องครอบครัว พูดเรื่องอนาคต แต่ความสัมพันธ์นี้หมอพูดเลยว่าเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้า เรารักเขาแต่เขารักแต่ตัวเองนะคะ ตรงนี้นะหมอขอพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะคะ มันซอฟต์แล้วนะคะ ถ้าคุณจะบอกว่าไม่มีใครรักไม่รักตัวเองหรอกหมอนะคะ อ่าหมอจะทุบ <laughs> จะตอบว่าถ้าคนเรารักกัน มันต้องแชร์ความรู้สึกนะคะ ด้วยกันถูกไหมคะ ไม่ว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขให้และได้รับนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าคุณบอกว่าเออนะคะ เรารักเขาทุ่มเทให้เขาแต่ได้กลับมาคือเออเราไม่มีเขาไม่แคร์เราทำให้เราน้อยใจเสียใจอยู่ตลอดเวลา พอไปถึงฝั่งแล้วเขาก็ไม่เคยใส่ใจใยดีนะคะ เขาไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ เมื่อก่อนเราทุ่มเทให้ ความรักของคุณคุณพยายามประคับประคองแล้วล่ะ ให้ทุกอย่างให้เงินให้ความรักให้สิ่งดีๆนะคะ พยายามประคับประคอง แต่เขาก็แอบทำอะไรลับหลังเรานะคะ ในสถานะที่อาจจะเป็นแฟนก็ได้ นะคะ คุณ move on จากตรงนี้มานะคะ บางท่านก็จบอะไรกระทันหันเอานะคะ จับได้โป๊ะแตกก็ได้นะ เออ จบกระทันหัน นะ คุณเสียใจนะ เนี่ยนะคะ เจ็บปวดและเสียใจ แต่บางกรณีนะคะ มันเป็นเรื่องความไม่เข้าใจเลยเนี่ย ห้าดาบเปลี่ยนไปห่างเหิน ทะเลาะขัดแย้งขึ้นมาเลยค่ะ พูดตรงเกินไป พูดแรงใส่กัน ขิงก็ราขาก็แรงนะคะ ถือดาบใส่กันเลย ตรงนี้พอพูดแบบนี้ปุ๊บต่างคนก็ต่างเงียบ ต่างคนต่างนิ่ง นะคะ บางท่านก็มีกำแพงปิดกั้นกันไป บางคนก็ถูกบล็อกหรือเปล่านะคะ มามาดูกันนะคะ คุณอยากได้ความชัดเจนอะเนาะ บางคนนะคะ มาดูมาส่องดูกันบ้าง ถ้าเขาไปดีลกับใครเขาไปได้ดีมีสุขไหม หรือ เขาไม่ได้ไปแค่คุยกับใครก็ตามเขาไปทำอะไรก็ได้นะ แต่ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะ ตรงนี้นะ มาดูธาตุน้ำ เก้าเหรียญ <laughs> คนนี้โฟกัสแต่เรื่องเงิน เรื่องงาน มีคือมีความเป็น มีมีโลกส่วนตัวสูงนะ เอาเก้าเหรียญนี้เนาะ นะคะ นะ ควีนถือถ้วยนะคะ สี่ดาบ The Judgment อืม สองไม้เท้า นะคะ แปดไม้เท้า อืม หกไม้เท้า คืออย่างนี้นะคะ อันนี้หมออ่านตามไพ่นี้ขึ้นมาก่อนนะ นะคะ เปิดมา clarify ขยายมาแล้วตั้งหลายใบนะนะคะ อืม เจ็ดใบ เอ่อ หมอยังไม่เห็นเขามีใครนะคะ ใน ในกรณีตรงนี้นะ เดี๋ยวหมอขอเปิดเพิ่ม แต่กรณีนี้หมอ clarify ตรงนี้ก่อน หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ อยากคุย อยากเคลียร์ รู้สึกเสียดาย คุณรู้สึกผิด ใจลึกๆอยากง้อคุณนะคะ เพราะว่าผูกพันกับคุณมา ความผูกพันตรงนี้นะคะ ที่เงียบไปนิ่งไปเนี่ยหมอมินว่าเขาก็เริ่มคิด เริ่มอยากพูด อยากคุย อยากทักทาย กับคุณแล้วไพ่แปดไม้เท้าก็ขึ้นนะคะ เนี่ย นะคะ ในฝั่งเขาด้วยนะคะ ตรงนี้ นะคะ มาขอถามเพิ่มเติมนะคะ กรณีที่มีปัญหาด้วยนะคะ ตรงนี้ กรณีที่พูดตรงเกินไป เขารู้แล้วอะค่ะ เขาทำให้คุณเสียใจ เขาเครียดนะคะ ตอนนี้คิดเยอะคิดมาก นะคะ เสียดาย โอ้นะคะ ไพ่ขึ้นมาหมดเลย นะคะ ความสัมพันธ์นี้บางคน toxic เนาะเหนื่อย คุณเห็นไหมสิบดาบเนี่ย นั่งเฝ้าหน้าหลุมศพคือเหนื่อย toxic นะคะ บางคนก็ปรับจูนเข้าหากันแล้ว บางคนก็เป็นคนที่พูดตรงใส่เราแรงใส่เรา แต่หมอมินว่าเขาได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างแล้วคิดถึงเราเครียดด้วยตอนนี้นะคะ อืม The Emperor คนนี้ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ นะคะ เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า คนคนนี้ ส่องเจอหรือเปล่าไม่ทราบ คุณอาจบางคนอาจจะบล็อกกันไปแล้ว แต่เหมือนพยายามจะสืบพยายามจะส่องคุณนะคะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่ คิดถึงคุณหมอว่าเขายังไม่ลืมคุณนะบางคนนะคะ ตรงนี้นะใจลึกๆก็มีมีโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่มาขึ้นมาหมดเลยค่ะ ยังไม่ได้อ่านใจเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้ากรณีที่เขาไปดีลกับคนใหม่นะคะหมอขอสับให้นะ บางทีมันอาจจะมีนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าดวงมันคงไม่ได้ครอบคลุมทุกท่าน กรณีเขาไปดีลกับคนใหม่เขาไปได้ดีไหม นะคะ อ่ะ Magician ร่วงออกมา เจ็ดเหรียญนะคะ The World นะคะ ห้าเหรียญหมอมินว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินทองหรือความโดดเดี่ยว นะคะคิดถึงคุณนะคะ ตรงนี้เจ็ดถ้วยเขาอาจจะไปลั่นลาเจ็ดถ้วย <laughs> จีบใครจีบด้วยค่ะจีบนู่นนี่นั่นอ่ะมีบ้างแหละจีบแต่มัน ทำไม โดดเดี่ยวเงาหงอยเศร้าส้อยแบบนี้นะคะ อ่าทำไมนะคะ มันอาจจะไปแล้วไม่รอดก็ได้ค่ะ The World ขึ้นมา แล้วก็ The Tower ขึ้นมาจบด้วย นะคะ อืม ไปเริ่มต้นดีลกับใครใหม่ๆแต่มันจบนะคะไพ่หมอขึ้นมา ถ้าสมมติเขาไปดีลกับใครลองคุยดูคิดถึงเราไงทำยังไงได้ นะลองลองลองดูพยายามอยากจะลืมเราบ้างอ่ะลองดิวลองคุยลองดู ก็ไม่ไปไม่รอดนะคะไพ่ของหมอขึ้นมาอย่างนั้นนะโอ้โดดเดี่ยวมากเลยเหงาหรือปัญหาการเงินรุมเร้าด้วยนะคะ อ่ะ เนี่ยไพ่คุณหมอขอดู นะคะดู ดูว่าเขาคิดยังไงคุณอ่ะก่อนจะดูเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะลองดูเนาะ เขาอยากบอกอะไรคุณจติกตัติกนี่ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าเขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณอีก เขาตกตะกอนความคิดแล้วเขารู้แล้วเขาเปรียบเทียบแล้วเขาชั่งใจแล้วนะคะข้อดีข้อเสียอะไรหลายสิ่งหลายอย่างคุณนี่แหละใช่ที่สุดแล้ว นะคะ อ่ะ สองถ้วยนะคะหมอว่าเขามีใจให้คุณอยู่ขึ้นมาสองรอบแล้วนะอันนี้เป็นไพ่ใบแรกของคุณเลย นะคะ เนี่ยเขายังคิดถึงคุณอยากได้คุณคืนนะคะ ยังคิดถึงยังสืบยังส่องยังแอบยังมอง ยังถือคุณไว้ในมือ นะคะ <laughs> คุณบล็อกเขาหรือเปล่าคะหรือเขาหรือมีการปิดกั้นความรู้สึกกันไปไม่ค่อยคุย คุยกันน้อยหรือเปล่านะคะก็คิดถึงใจลึกๆอยากวนกลับมานะคะอยากกลับมาเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง อยากชัดเจนอยากพูดอยากคุย อ่ามาอ่านใจดูนะคะทีนี้ถ้างั้นอืม มาลองอ่านใจดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างในหัวข้อนี้นะคะ นะคะ อ่า คิงเหรียญคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้นะ บาง บางอย่างใจลึกๆก็กลัว กลัวเสียฟอร์มนะ กลัวเสียฟอร์ม อยากปลุกสิ่งที่มันห่างหายมันจบไปแล้วได้รื้อฟื้นกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ อืม หรือให้คุณปลดบล็อกนะ <laughs> ถ้าบล็อกกันอยู่ หรือไม่ก็ นะทลายกำแพงนะคะ เอ่อ นะคะ ห้าถ้วย หมอมินว่าเขารู้สึกเสียดายคุณนะคะ อันนี้หมออ่านตามไพ่นะ แต่จะกลับมาหรือไม่กลับมัน มันขึ้นอยู่กับพวกคุณสองคนด้วยนะคะ พฤติกรรมเขาด้วยเนาะ นะคะ อ่า เนี่ย <laughs> ไพ่ตีคู่มาออกมาเลย เขาคิดถึงคุณนะคะ ยังไม่ลืมเลย เสียดายวันเวลาเก่าๆนะคะ เขาอยากชัดเจนกับคุณนะคะ มีการตัดจบกันไปหรือเปล่า นะคะอ่า เขาบอกเขาพูดตรงเกินไปเสียคุณไหม เราทำไมมีเรื่องงัดข้อกันตลอดขัดแย้งกัน มันเป็นปัญหาเรื้อรังบางท่านนะคะ อืม หนึ่งไม้เท้าอยากกลับมาคุยมาดิวเริ่มต้นใหม่ๆ ห้าดาบนะคะ คือการ คือตัดจบหรือไม่เอานะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณก็ได้ คุณเป็นสิ่งที่ดีๆ คุณเป็น The World ของเขานะคะ เป็นโลกทั้งใบ ใช่แล้วมันสิ้นสุดแล้ว คือคุณนั่นแหละ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่บางครั้งหมอขอพูดนิดนึงนะ ตอนอยู่น่ะ ทำไมไม่ดูแล ไม่รักษา ไม่เห็นคุณค่า แต่อาจจะตรงนี้มันอาจจะหมายถึงว่า อุ้ย เงียบหายไปนานแล้วต่างคนต่างเงียบ หรือคุณไปดีลกับใครแล้ว ถึงคุณถึงมารู้ใจตัวเองว่า อุ้ย ใช่ที่สุดแล้ว ทำไมฉันไม่เป็นอย่างนั้น ไม่ชัดเจนตั้งแต่แรก ทำไมไม่จัดการให้มันดี พอมานึกขึ้นได้มันอาจจะสายนะคะ เขารู้นะว่าคุณไม่เอาเขาแล้วอ่ะ ตัดจบแล้วอะไรหลายอย่างอ่ะ เนี่ยเพิ่งมารู้ว่าคุณคือสิ่งที่สวยงามสิ่งดีๆ เพิ่งรู้ว่าอุ้ยนะคะ ขาดคุณแล้วมันเหมือนขาดคู่ ไพ่ตีคู่ออกมา หกถ้วยนะคะ หมอว่าเขาอยากง้อคุณอะ อยากเริ่มต้นใหม่ อ่ะ ถ้าคุณอยากบอกคุณอยากบอกอะไรเขานะคะ ก่อนที่จะไปดู action นะคะ ถ้าคุณอยากบอกคุณอยากบอกอะไรเขา นะ อันนี้มันคงไม่ตรงกับทุกท่านหรอกนะคะ อ่า คุณบอกว่าคุณเป็น Empress <laughs> ดูนะ เออ คือความหมายหมออยากจะพูดอย่างนี้ว่า ฉันน่ะเป็น Empress แปลว่าฉันมีเกียรติมีคุณค่า เมื่อก่อนฉันดูแลคุณดีมาก นะคะ อย่าลืมนะ The Empress นี่นะคะ เป็นเสมือนตัวแทนนะคะ เหมือนคุณแม่ดูแลลูกให้เงินให้ใจให้ความรู้สึกดีๆ ให้ซื่อสัตย์อะ ดูแลคุณเหมือนลูกเลย นะคะ แต่ตอนที่ฉันทุ่มเททำไมคุณไม่เห็นค่าของเราบ้าง แต่ตอนนี้ฉันต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้ว ฉันรักตัวเองนะ มั่นคงการเงินการทองฉันอยู่ได้แล้วนะ เนี่ยฉันเข้มแข็งแล้วนะ คุณ ฉันอยากได้ความรักที่เปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีหรือชัดเจนกับฉัน พอฉันอยู่ได้เป็นเก้าเหรียญเนี่ย คุณอยากจะกลับมาเหรอ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า นะคะ คุณบอกคุณต้องการความรักนะคะที่ซื่อสัตย์ นะคะซื่อสัตย์จริงใจ คุณบอกคุณเหนื่อยแล้ว <laughs> โอ้โห เอาไปตรงกับใครบ้างคอมเมนต์บอกหมอด้วยนะ คุณเหนื่อยแล้วค่ะ มัน toxic เกินไป เจ็บปวดและเสียใจ นะคะ ในความพยายามคุณเคยพยายามแล้วนะ ตอนนี้ฉันจะ move ไปข้างหน้าแล้วนะ หกไม้เท้า ฉันอยากได้ความรักที่อบอุ่น ฉันก็นึกถึงคุณนะ เรื่องราวเดิมๆเก่าๆ แต่มันเหมือนฉันเหนื่อยอะนะคะ อืม ถ้าคุณ นะคะ เป็นแบบที่ฉัน แบบที่ฉันเป็นไม่ได้นะคะ คุณบอกนะคุณกลัว เก้าไม้เท้า คุณกังวล คุณกลัว หลายๆสิ่งหลายๆอย่างระแวง มันเคยเสียใจอะเนาะ อะไรที่คุณทำมาเนี่ย อ่ะ หมอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ โอ้ยไพ่พระขึ้นมาเลยใบแรกนะคะ มีคนจะมานั่งคุกเข่า <laughs> ขอโอกาสคุณหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไพ่พระช่วงนี้ธาตุน้ำชอบไหว้พระสวดมนต์ คุณอยากได้ความรักที่ดีงาม เมตตาศีลเสมอกัน นะคะ ตรงนี้ <laughs> The Sun คุณบอกว่าฉันก็มีความสุขดี ช่วงนี้มีความมั่นใจมากขึ้น หน้าเด็กลง นะคะ มีความ คือเป็นตัวของตัวเอง รักตัวเอง นะคะ มีความสุขนะถึงแม้ไม่ได้มีคุณฉันก็มีความสุขฉันมูฟไปข้างหน้า นะคะ อืม นะ มีเงินมีงานอยากได้ความรักที่มั่นคง นะคะ ฉันเป็น Empress ละ อ่า ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งไม่หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งเหรียญเนาะนะคะ Temperance นะคะ ห้าถ้วยนะคะ อืม Magician นะคะ หนึ่งไม้เท้าดวงมีเสน่ห์ แต่แล้วคุณก็เป็นเก้าเหรียญนะคะ เอ้า นะคะ อันนี้หมอหมอจะพูดอย่างนี้นะคะว่าบางครั้งที่หมอพูดว่า บางอย่างนะมันมันอาจจะหมออ่านตามไพ่ของหมอนะคะ ว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เช่น อันนี้หมออ่านความรู้สึกเขาอาจจะไม่ได้ตรงกับท่านใดหรอก เหมือนมีคนพยายามเข้าหาคุณอยากทักทายอยากคนอยากขอโอกาส บางคนอาจจะเป็นแค่ความคิดของเขา แต่บางคนอีโก้เกินไป แต่สิ่งที่หมอเห็นคือคุณอ่ะ ดูแลตัวเองได้ดีแล้ว รักตัวเองมากขึ้น อยากได้ความรักที่มั่นใจมั่นคง ศีลเสมอเรา ถามว่าคุณหน่วงๆไหมยังนึกถึงไหมมันก็มีบ้าง แต่ไม่ได้แปลว่าโอ้ฉันไม่มีคุณฉันอยู่ไม่ได้อุ้ยฉันสบายดี รวยด้วยสวยด้วยเงินมั่นคง มีชื่อเสียงหน้าเด็กลงช่วงนี้ คุณอาจจะไปทำอะไรหน้าตาเราดูดีขึ้น ถ้าถ้าอยากได้ความรักคุณอยากได้ความรักที่เปลี่ยนแปลง อย่าลืมนะคะหนึ่งดาบเนี่ยความชัดเจน นะคะ ตรงนี้ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาหมอมินว่าดวงคุณมีเสน่ห์ด้วยอ่ะมีคนมาจีบแม้วช่วงนี้แต่ตัวเราไม่ได้รีบร้อนกับสิ่งใด แต่ที่หมอเห็นมีคนคิดถึงคุณอยากเริ่มต้นใหม่ นะคะ อ่ะหมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่านะคะไพ่จะแนะนำยังไงคุณด้วยนะ ความรัก คุณอยากได้ความรักที่ทำให้คุณเห็น สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย ชัดเจน เอาใจใส่คุณเห็นไหม คนนี้เขาเพ่งเหรียญเขาตอกเหรียญ เหรียญมีค่านะ อันนี้มันเหมือนเปรียบการเงิน แต่ถ้าเป็นความรักอะมันมีค่ะ ไพ่ทุกใบอ่านเป็นความรักได้หมดนะ ความหมายของไพ่ใบนี้คือ เห็นไหมคะ เขาสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย แล้วทำด้วย อยาก อยากเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรม ไม่ใช่นามธรรม พูดรักฉัน แต่คุณไม่เคยซื่อสัตย์เลย หรือไม่เคยเห็นค่าเราเลยนะคะ ถ้าใครจะเข้ามาเขาต้องทำให้เราเห็นว่าเราสำคัญนะ ซื่อสัตย์จริงใจ คุณบอกถ้าพรหมไม่ลิขิตนะ ถ้าไม่ใช่คู่แล้ว คุณก็อยู่ได้นะ นะคะ Emperor ดวงมีเสน่ห์ตอนนี้นะคะ The Judgment นะการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะ คุณเริ่มต้นรักตัวเองอยู่กับตัวเอง ดวงมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามา แต่สิ่งที่หมอเห็นนะคะ คนเดิมๆของคุณจะทักทายกลับมานะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่าง คนที่เงียบนิ่งไป แต่ตัวเราอาจจะไม่อยากคุยนะคะ หัวข้อนี้น่าจะเป็นคุณเนาะว่า เฮ้ย ถ้าไม่ชัดเจนฉันก็ไม่อยากคุยอะ เสียเวลาเหนื่อยมาเยอะ toxic มามากนะ คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณเข้าใจอะไรหลายหลายอย่าง ความรักคือนะคะ มันสิ้นสุดบางอย่างกับบางคนที่เราเรียนรู้มาจนจบแล้วนะคะ มันถึงทางตัน ที่จริงมันไม่ตันหรอก เขาทำให้เรา เราไปต่อไม่ได้เองนะ คุณจะมาเสียดายเสียใจทีหลังยังไง ไพ่ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ รักตัวเองอย่างที่คุณเป็น หมอมินว่าคนใหม่ๆกำลังมา คนเก่าก็เสียดายคุณมากๆนะคะ หมอว่าไพ่ตรงนี้นะ มีเกณฑ์ที่อาจจะมีคนเก่าอยากติดต่อกับคุณมา แต่คุณอาจจะพอแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ชาวธาตุน้ำ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ และรายละเอียดเบื้องต้นหมอพิมพ์นะคะ รบกวนอ่านนิดนึงนะคะ แต่ถ้าไม่อ่านหมอพูดให้ฟังก็ได้ค่ะว่าเอ่อช่วงนี้หมอไม่ได้มีคิวยาวนะ หมอพูดตลอดเลยนะคะ ถ้าคุณทักเข้ามาแล้ว หมอไม่มีคิวด่วนนะคะ บางคนทักเข้ามาอยากได้คิววันนี้เลย มันไม่ว่างนะคะ ลองคิดดู มันอาจจะเต็มตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่ถ้าคุณรอคิวหมายถึงว่าทักมาแล้ว คุณโอนจองก่อนนะคะ ถึงได้คิว อาจจะได้เป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เร็วสุดแล้วนะคะ ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ทักเข้ามาหมอพูดนิดนึงนะคะว่าสนใจดูดวงค่ะ หรือสวัสดีค่ะ ดูดวงก็ได้ค่ะ เออไม่ใช่ทักสติกเกอร์มาแล้วโบกมือ bye bye อย่างนี้นะ <laughs> เนาะ การติดต่อสื่อสารกับคนนะคะ หมอมินว่าเราควรจะรู้กาลเทศะนิดนึงถูกไหมคะ <laughs> สติกเกอร์โผล่ออกมาอย่างเงี้ยนะ หมอดูหลายๆท่านเขาก็พูดนะคะ ขอบคุณนะคะ ดูแลตัวเองสวัสดีค่ะ